ลุงไหลหาดวารี ชุมชนไทยใหม่ ตอนนี้เหมันขาดกำลังส้มเหอยู่ คือว่าเอาไปทอดปลา ไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่ๆประมาณ สิบกว่าตัวนี่ เป็นกิโลฮะ ตอนนี้ซ่อมซ่อมเหไว้ก่อน ซ่อมอย่างนี้ถ้ามันขาดต้องซ่อม ถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องซ่อม ขาดอย่างนี้ต้องตัดถ้าไม่ตัดก็ไม่อยู่ เหอย่างนี้ประมาณ ฝ่ามือเนี่ย ปลากระบอกมั่งปลาปลาสลิดมั่ง ไม่บางเป็นบางวันบางวัน ใกล้ๆเองใกล้ๆ ปลาสลิดปลากระบอก ถ้าทุกปลานี่ถ้าว่าเข้าไปหลายหลายหลายอย่าง ติดทั้งนั้นแหละ เรือไปไกลต้องต้องใช้ตกปลา ไปเกาะแก้วเหนี่ไม่ได้แล้วน้ำตื้นเหประมาณ เพียง เขา ประมง ไม่พอกินหรอกเอาแต่ปลาอย่างนี้ปลา ทำกับข้าวแค่นั้นแหละอาชีพประมงว่างเลยมัน อะไรบอกไม่ถูกคล้ายๆวิ่งทัวร์มั่งอย่างนั้นแหละ เอาทุกอย่าง ถ้าคนมาต้องไปอยู่แล้วไปเกาะเฮครับ ให้เชิญชวนมาเที่ยวที่ราไวย์อย่างนี้เนี่ย ไปท่องเที่ยวก็ได้ อยากจะดูวิถีชีวิตก็ได้